เล่นยังเนี่ย
ก็
รอมึงอะครับ
เข้าไงอ่ะ เนี่ย
แต่เชิญก็เนี่ย
กด double click ที่
นี่คือช่อง Pondways
เอาชื่อมา
อ๋อมึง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 เอาเมาส์ลากลากลากเมาส์ไปที่ชื่อมึงแล้วก็มันจะเห็นมันจะมีชื่อมึงกับเลขสี่ตัว เออนั่นแหละไอพีทกดเพื่อน
L O L No Lo Sa Solo
โลโลสโล
No ลา
กูเขียนมั่วครับจบ โอ้ยมึงพ่นใส่หน้ากูแต่ไม่เหี้ยเลย
ขวาไม่นับปอน
สายไม่มีนะเพื่อน สายโล่งเลย
เพื่อนแต่งหน้ากูแต่เหี้ย
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยเจ็ดสิบสี่ข้ามไปนี่ข้ามไปเจ็ดสิบสี่
เอ้า โอ้ย
เฮ้ยขอโทษขอโทษกูลืมกูลืมเล่น
โอ้โหเฮียตรงนี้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 
โอ้ยอย่างเหี้ย
ชื่นใจจริง
ขวามี โอ้โหใครวันนี้ลีน่าครับเราเราสามารถชนะได้กูเชื่อ อย่าโลกอย่าโลกซ้ายขวาซ้ายขวา อย่าโลกอย่าโลก อย่าโลกซ้ายมีเปล่าอย่าโลก
นะลูกซองนะลูกซองนะ
โอ้ยเอาว่า
กูว่านี่อยู่ในสโมกมึงเชื่อกูป่ะ
ๆไม่
โอเค ขวา
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมัน
ทุบเหี้ยอะไรวะ
อะไรมันเดินมาแจกทำไมวะเนี่ยงง เอ้ยโอ้โหยังคมอะครับ คมเกินน่ะน่ะ
คมคมยาวๆยิ่งกว่ากระดาษ เอ สี่
ไม่ใครไปดูบีเลยเหรอ
ไอ้อยู่เอนี่แหละไปทำไมบี คอยโยกไปมึงก็กันอันไหนก็กันอันนั้นดิมึงหลายใจเหรอ
เออบีก็บีหมดดิเอก็เอ
เออ
มึงมึงรู้จักประตูมิตินาวะ
ไปดิเพื่อนไปเลย
มีเจซ้ายก็มีเจ
แล้วซ้ายมึงกับซ้ายกูซ้ายเดียวกันปะวะ เฮ้ยโอ้โหแม่งบายลูกซองใหญ่ มันมันเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าซ้ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเรียกอย่างไอ้มัดจากใจอ้า
เอ้ยเว้ยเซ็กซี่บีท
ไม่ไม่ต้องเล่นไอ้แกไอ้แกซื้อกู
หวยไอ้
แจ็คฟังกูอย่าไปเชื่อ
ร้อยซื้อเหี้ย
ไอ้กูขายปืนขายกอดซื้อปืนมึงไหมไอ้เวน
<laughs> อะเดเออเอาเด
เมื่อกี้ยังวนลืมตีนอยู่เลย
<laughs> ยังชอบเลยครับวอลลุ่มตีนเลสมันต้องรู้แผนเราแล้วเนี่ยเลยว่ะเพื่อน
เอ้าได้ยินไหมเอ้า
อุ้ยที่มันยิงมา สวย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
มาตีแล้วนะมาตีแล้วนะมาตีแล้ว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 
ไอ้มันเดินยิงกูโง่ๆเลย
โอ้ยเชื่อเอ้ยเอ้าหาไม่เจอ หาทางเข้าไม่เจอ
It's lit.
อ๋อเจอแล้วงงจุ ง
Just take a look at the drip.
โอ้ปากดีเกิน ครับปากดีเกิน
You boys don't get fly than this.
ครับ
Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip.
โอ้ ยคำโพดพี่ใจ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยอะไรวะเปิดตีมามึงรู้ไหมเหี้ยมันเปลือง
บ้าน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 
เอาไอ้พีทไอ้สัตว์
เจ๊เจ๊เข้าเลยเจ๊เข้าเจ๊เข้าเจ๊เข้า มันมอลลี่มาสวยเพื่อนโอ้โหนี่มันทีมวอล์ก
ไม่พีตรงนั้นมันไม่ได้มึงต้องยิงเจาะเพื่อน
มีป่ะซ้ายมีป่ะ
เนี่ยจ่อมันติดไม่ใช่เหรอ
ไม่เจาะไม่ติดถ้ามึงยืนนั้นอ่ะ
จ่อมันติด
ไม่ถ้าจะยืนตรงนั้นอ่ะมัน
ก็วันนั้นที่เราลองกันไงเจไอ้เหี้ย
ไม่มึงอะจำผิดเหรอมันเจาะมันมันได้
กูยืน อ่ะไอสัตว์เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูอ่ะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไอสัตว์เดี๋ยวจบตอนนี้ตั้งห้องเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวดู
อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูเลยอ่ะเดี๋ยว
ไปวิ่งวิ่งแก๊กวิ่งแก๊กวิ่ง
เป็นคนบอกไอ้ควาย
มึง
โอ
อย่าเออไอสัตว์
อย่าทะเลาะกันค้รับอย่าทะเลาะกัน
ไอ้เหี้ยพี
เฮ้ยเบาเบาหน่อยครับเบาหน่อยครับต้องการสมาธิครับ
ครับ ครับใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะ แผนตลบมันมึงก็ไปทางนี้นะไว้เพื่อนเจเดี๋ยวกูไปทางนี้ เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอสัญญาณเดี๋ยวมึงรอสัญญาณ
อุ้ย
<laughs> เนี่ยสัญญาณสัญญาณเปิด
มันเอาออกมา
มึงเคยรู้จักจอมยุทธปะ
อยู่ใต้ตีนมึงอะ
ไม่มีขวายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมหมดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะอืม
โคตรคมเลย
ยี่แล้วอะครับ
ไม่ไม่หมางฝั่งข้าม
อ้าวมันทำอะไรอะ
กูนึกว่าออกมากูจะเจอเว้ย
มัดมึงไม่ต้อง
อยู่นี่กันหมดเลยเพื่อนๆคนทั้งทีมมาอยู่นี่กันหมดเลย
อยู่นู่นอยู่นู่นไอ้มัดเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจอเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจอ
ไอเจมีออฟนะเว้ย
ไหนวะ
กูฆ่าไปแล้ว กลับบ้านแล้ว
ไอเจ ไอเจ
มายิงขวามายิงขวา สวยโอ้โหโคตรสวยอะครับไอ้มัดออฟเพื่อน
ความเกลียดอะไรวะ
ออฟออฟเด็กไง member A เยอะว่ะเฮีย A เยอะ A เยอะโอ้โหกองทัพอะครับ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หวย เจเจ็บแล้วเจเจ็บแล้ว
โอ้ยไอ้พีไอ้เหี้ย
โอ้ เออเอาไปดิ
อุ้ยเฮ้ย
ไม่เลยไม่เลยมันมันอยู่ขวามันอยู่ขวา
ไปเลยไปเลยอยู่ขวาได้เพื่อนไปสวยมากสวยมากกูดูประตูอยู่กูดูประตูอยู่
ใครวะ
แก๊กแฟดแก๊กแก๊กแฟดไปทีนึงเร็ว
อุ้ยไอ้เหี้ยเอาดิแก๊กแฟดเลย สวย
แต่ โคตรเท่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอพีทำไร โอ้ย อุ้ยอุ้ยแรงเกินแรงเกิน
เจ็บเจ็บไอ้พี
โคตรเจ็บ
เฮ้ยว้าไปข้างหลังแล้วเพื่อนว้าไปข้างหลัง
อ้าวมันมีสองตัวนี้
สองตัวนี้
นี่มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกูได้อยู่ได้อยู่
ขวา ไม่ไม่
มีขวาเดียวเนี่ยเหี้ย
ขวาเนี่ย
หลุดแล้วคุยอะไรครับหลุดแล้วคุยอะไรครับ
นี่
อ้าว
หลุดแล้ว
มึงเก็บบอมด้วยครับไอ้มันเก็บบอมเพื่อน
เก็บแต่เพี้ยอะไรเก็บแล้วกูไม่วาง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเป็นทางเลย
ไปไปไปเข้าไปดิเหี้ยโกเหี้ยอะไรแค่น้ำแข็งไป ยิงมันอะทำไมหรอ
ไอ้
ครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ครับทีมดีมีใช้ไอ้ไอ้แก๊กไอ้แก๊ก rotate rotate A rotate A แก๊ก rotate A โอ้ยยังไม่ทันแล้ว
ปอนหลัง
ยิงยิงแล้วเพื่อนกูยิงแล้วกูยิงแล้ว Cypher อยู่นี่ Cypher อยู่นี่ Cypher อยู่นี่อันนึงนะ กูหมดแม็กแล้ว กูหมดแม็กแล้ว ไอ้เหี้ยโถมดิวะโถมดิวะกลัวไหมอ่ะกลัวอะไรอ่ะ กูงงพวกมึงว่ะมัน ไปดิ มึงทัดอินมีป่าวะไอ้แก๊ก ได้ดิเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก๊กไปเลยเพื่อน
แก๊กไปดิแก๊กเข้าดิ
เรียกว่าเล่นโง่ๆแบบเนี้ยมึงทัดอินมีป่าวะไอ้แก๊ก
กระโดดขึ้นมาแล้วขวาปอน
ไม่ไม่ดูซ้ายไปดูซ้ายไปปอน
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait.
ไม่ไหวเจ๊ปอนไม่ไหว
ไอ้แก๊กไอ้แก๊กฟังกูนะมึงมึงเปิดอันติแล้วมึงวิ่งไปเลยไม่ต้องกลัวตาย
เอาเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละ
มัดมึงฆ่าเพื่อนอ่ะ
มึงแฟดมึงแฟด
ไอ้แก๊กแก๊กระวังแก๊กระวังแก๊กระวัง
ยิงกล้องดิ
แก๊กไปเลยเนี่ยเดินไปเลย
โอ้ย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards in the
เฮ้ย โอ้ยแก๊กหลังกู
เหี้ยหลัง
เฮ้ยช่วยกูยิงดิ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห โอ้โหลองช่วยกูยิงดิ
ไอ้มันไอ้มันชุบชีวิตกูไอ้มันชุบชีวิตกูกดตัวเองชุบชีวิต
ไอ้มันมาไอ้มันมันมาไอ้มันมาไอ้มันมาไอ้มันมานี่มาตามกูมา
หันหลังหันหลังไปไม่ใช่หันหลังอย่างนั้น
ตามกูมาตามกูมาไอ้มัดตามกูมา
โอ้ยพี่โดนกูอีกแล้ว
ลงไปตามทางกดชุบกูขึ้นมาชุบกูขึ้นมาด้านซ้ายมือซ้ายมือมึงนั่นแหละตัวสักม่วงๆอ่ะเออ
เออนี่แหละ ไป ไอ้เหี้ยเอ้ยบอมไม่มีเอ้ยตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้มัด
สไลด์แบบไม่หยุดยั้ง
ไม่มีสไปค์ไม่มีสไปค์
ดีมาดีมาปอน
เดี๋ยวเพื่อน มึงไม่ต้องโนไอ้เหี้ย
ซ้ายเจอ
อุ้ยไปนึง
เจอเจอเจอเลยครับ เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย
ไม่ต้องพูดเยอะครับ You has been banned from Valorant.
ไม่เหี้ยครับ